อ่ะสวัสดีครับอยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ถึงหนองกี่แล้วนะครับ อยู่ถนน โชคชัยเดชอุดม ถนนสองสี่ ที่เขาเรียกกันครับ ว่าจะไปดูเจ้าลงสักหน่อยก็คือ ไม่รู้ อู่ซ่อมรถมันอยู่ตรงไหนเขาว่าอยู่ตรงไหน อะไรนะสี่แยกปักธงชัยอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะของสี่แยกอ่ะ ว่าจะไปดูสักหน่อยอ่ะ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ ผมก็ไม่กล้าโทรโทรไปถามเขาเนาะว่า รถซ่อมถึงไหนแล้วใกล้เสร็จยัง ก็ได้แต่ ลอยคอรอคอย <laughs> ก็ ดับต้นบีดับต้นบีเรียกว่าด็อก ด็อกด็อกต้นบี ดีกว่าไหมรถหัวเหลืองนี่ <laughs> อืม ก็ขับมาเรื่อยๆครับประมาณหกสิบ ก็อีกประมาณ หกสิบกว่าโลครับจะไปถึง ก็ประมาณสิบแปดกว่านี่แหละ สิบแปดยี่สิบนาทีตีให้ตีตีเผื่อนะครับนี่ เผื่อติดไฟดงไฟแดง เผื่อจอดยงจอดจอดเยี่ยว <laughs> แสงสะท้อนเย้แสงสะท้อน แสงสะท้อน สะท้อน เอ๊ จะ ลองขับไปดูดีไหมเนาะ เจ้าหลง เขาว่าซ่อม ซ่อมเบรก อะไรชุดอะไรนะ ไล่ลมเบรกให้ เจ้าละ อยากรู้ความคืบหน้าของเจ้าหลง เอ๊ะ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  โอ้โห ทำไมกล้าล่ะ โอ้หวาดเสียวนะนี่ขี่รถแบบนี้นี่ ขึ้นเกาะกลางเลย ถ้ารถกระบะมาด้วยความเร็วสูงนะเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะลองลองไปดูนะครับ ว่าจะลงไปถึงไหนแล้ว ซ่อมไปถึงไหนแล้ว ทำไมมันล่าช้า ถ้าผมไปนี่ผมก็ต้องขับแมคโครรอรอเจ้าหลงนะครับ ไอ้ที่ผมพูดน่ะว่าหมดเป็นแสนเป็นแสนนี่ ผมคาดเดาผิด น่าจะไม่ถึง ฝาข้างมันน่ะ หมดประมาณ สองข้างอาตีให้ไม่ถึงหมื่นครับ สามสามสี่พันแปดพันอาตีให้แปดพัน ซ่อมตัวนั้นอีก ตีให้หมื่นกว่าสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอาตี ตีให้ประมาณสามหมื่นครับ แหมผมว่าซ่อมหมดเป็นแสน <laughs> ใกล้มาถึงแล้วครับ มาดู เจ้าหลง แล้วก็มาเอาพัดลมด้วยครับ โอ้เข้ามาลึกเหมือนกันนั่นเลย ซอย ซอยแคบด้วย ถ้ารถใหญ่มานี่สวนทางกันไม่ไม่ได้เลยนะ อะไร ซอย ซอยอะไรสุกหนึ่งสุกหนึ่งอะไรนี่แหละ ตรงเต่า เต่าไง โอ้ทำอะไรเยอะแยะเท ทำมีแต่แบบโอ้กระโดด เอาดู จี พี เอส พามาครับ จุย <laughs> ตกใจแสงไฟ เอา มันพาเข้ามาครับ จี พี เอส ใช่ไหมเนาะ โอ้ดูมันพามานะ โอ้โอ้ดู จี พี เอส พามา เข้าซอยแคบครับดู ไอ้สายไฟก็พอสายไฟครับ โอ้ เกินไปคุณนะ จี พี เอส นะ โอ้ยนี่ดีนะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เป็นรถ รถกึ่งพ่วงนะ ถ้าเป็นสิบล้อนี่ โอ้โห ยับเยินครับทรมาน นู่น วิ่งตรง เนี่ยมันอยู่ข้างข้างนี้เลยครับ โอ้โห นู่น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 ตัวลูกครับตัวลูกเจอแล้วตัวลูก ดูทางเขาวิ่งสบายสบายอ่ะมันพามา โอ้นี่ไง โอ้มีหมาด้วย โอ้ มาถึงลงแล้วครับ โอ้ถอด ถังหม้อลมออก จะเปลี่ยนถังลมใหม่ครับ เปลี่ยนไล่ระบบลมลมใหม่ แสดงว่าซ่อม ตัวแม่จะไล่ลมลมเอ่อไล่ลม ใหม่ ใส่ หม้อลมใหม่ ที่มันรั่วนี่มันรั่วตัวนี้ครับ ไหนเนาะที่มันรั่วนี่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  เป็นตัวนี้ ตัวนี้ครับที่มันรั่วเวลาปรีเนี่ย นุรักสเดตริง โอ้ โอ้ มาเอาของเข้าของครับเนี่ย เอาเข้าของ หมาดุด้วยอู้ น่ากลัว ขาวยิ่งแต่หมาหมากัดด้วยเนี่ย โอ้ ถึงไอ้ลงแล้วเด้ นี่ครับสภาพยังดีอยู่ ถ้าได้เปลี่ยนไล่ลมใหม่ทั้งลมใหม่ก็ โอเคแล้วครับ ประตูก็ตกแล้วครับประตูนี่ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูตัวลูกมัน ด้วยครับ ก็ไปดูตัวลูกครับ โอ้มีรถบัสด้วยรถทัวร์ โอ้ ตัวลูกก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับ นี่ครับ ตัวนี้เบี้ยว ตัวนี้เบี้ยวเบี้ยวตอนที่เขาไอเนี้ยเขาพลิก พลิกมันเลยมันเบี้ยวครับ ตอนมันไม่พลิกเนี่ย มันไม่พลิกใช่ไหมนี่มันเหมือนกับมันลากลากเลยอ่ะ เลยทีนี้มันทำให้เบี้ยว เออนี่จาระบี นี่ครับจาระบี ยังอยู่ ตรงไหนวะ ฝั่งนี้ ไม่เป็นไรครับฝั่งนี้ โอ้ อยากขับลองขับรถบัสเด้ นี่ แตกสอง ระเบิดนะระเบิดสองครับ นี่ยังอยู่ สองตีไป เนี่ยฝาข้าง ที่มันยับเยินครับฝาข้าง อันนี้ ทำเสาใหม่ดัด ตีเคาะ เคาะเสาตัวนู้นใหม่ นะที่มันเบี้ยวปุ๊บปุ๊บ ยาง ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ห้าพัน หมื่น สามหมื่น สามหมื่นสี่หมื่น ห้าหมื่น ไม่เกินห้าหมื่นนะ สำหรับที่ผมว่านะความคิดผม น่าจะไม่เกินห้าหมื่น ตรงจงอาง ที่ว่าใส่ของนั่นนะ ก็ บุบ มีแต่ด้านนี้ครับที่พัง ด้านนี้ เอารถยางเขามาด้วย สี ดูครุไปสอด เหล็กก็น่ายังอยู่นะเหล็ก ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะไม่ได้ทำใหม่มั้ง ตัวนี้ก็น่าจะทำใหม่ครับนี่ ตัวนี้ นี่ครับ ต้องไปดูฝั่งนู้นเนาะ นี่ ต้องทำตัวนี้ใหม่ โดยรวมก็ห้าห้าหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นนั่นแหละ เกือบแสนนั่นแหละ มันเป็นบทเรียนบทเรียนของเรา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ